สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเดิมนะครับวันนี้ครับหน้าทางสุแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับก็หยิบมา3คู่เดิมครับเอามาฝากกันสำหรับนักทางทุบกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางสแมวครับตอนนี้ครับในกลุ่มพีทางสแมวครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับขอย้ำคำนาแค่ไลน์เท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับทางสแมวไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม VIP ทางสแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง VIP ให้ทุกวันครับตัวเต็ง VIP ทางสแมวครับก็จะหยิบมาจากหน้าทาง YouTube นะ 1-2 คู่ครับก็หยิบแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็มาทำเป็น VIP ครับแจกจ่ายให้กับช่องทางไลน์เท่านั้นครับนะแล้วก็จะมีด้านของตัว risk score สูงแรกบวกสูงเต็มนะครับอย่างต่ำคำนานทางสแมวก็จะคัดที่สวยไว้ให้ครับ 10-15 คู่ประจำทุกวันครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับนะก็มาด้านตัวสเต็ปครับตัวเต็มทางสแมวครับก็จะคัดที่สวยไว้ทุกวันครับ 2-3 ชุดเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไหนครับนะที่สนใจครับเดี๋ยวทางสแมวก็จะทิ้งไลน์ไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับทางสแมวก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับก็มาด้านของ SCT ตามได้84ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT ก็ตามด้วย84ตัวครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ครับหรือใครสแกน QR code ด้านบนก็ได้นะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับนะทางสแมวก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับนะกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่1กันเลยครับนะก็เป็นทางด้านของบอล UAE Professional League นะครับนะระหว่างอัลนัสเซอร์ดูไบครับนะเปิดบ้านพบทางด้านของฮัสตาคลับครับคู่นี้ก็มีการเตะกันช่วงเวลาที่1ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับนะคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางเจ้าบ้านอย่างอัลนัสเซอร์ดูไบครับเอาชนะได้ถึง7ครั้งครับเสมอกันมาที่1ครั้งครับส่วนทางทีมเยือนอย่างฮัสตาคลับครับเอาชนะได้แค่2ครั้งเท่านั้นครับเกมล่าสุดนะครับนะที่ทั้งคู่พบกันครับก็เป็นวันที่28เดือน9ในปี2023ที่ผ่านมาครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะก็เป็นทางของอัลนัสเซอร์ดูไบครับที่สามารถบุกมาชนะได้ที่3-0นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับกระไรทางเจ้าบ้านครับอย่างอัลนัสเซอร์ดูไบครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บใช้ได้ถึง3นัดครับแพ้ไป1นัดแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมในลีกของตัวเองครับที่พวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านของอัลวาเซนนะครับนะที่1-0ครับส่วน3เกมที่ชนะครับนะก็มีด้านของรายการบอลถ้วยครับนะก็เป็นถ้วยในลีกของตัวเองครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของคอนฟักเคนมาได้ครับนะที่1-0ครับและ2เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมในลีกของตัวเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกชนะทางด้านของอัลซีติล่าครับนะที่3-2แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของบาร์นี่ยาร์ดนะครับนะที่1-0ครับส่วน1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมในลีกของตัวเองครับก็เป็นนัดล่าสุดนะครับนะของเราครับก็วันที่15เดือน3ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกเสมอทางด้านของอัลซาจามาครับนะที่2-2ครับ ส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 3 นัดครับแล้วก็เจ้าไป 2 นัดเท่านั้นครับ ส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางอัลนาเซอร์ดูไบครับใน 5 ครั้งหลังสุดที่ผ่านมาทุกรายการครับนะพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึง 3 นัดครับแล้วก็เสมอไป 2 นัดด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่ 2 เดือน 3 ที่ผ่านมาครับที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของบานิยาสมาได้ครับนะที่1-0ครับส่วนในการลงทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 2 ครั้งครับก็เจ้าไป 1 ครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้คำนาของทางอัลนาเซอร์ดูไบคำนาค่อนข้างใช้ได้คำนาฟอร์มร้อนแรงสุดๆครับส่วนการลงทุนของพวกเขาในชั่วโมงครับผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ มาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนบ้างครับนะอย่างฮัสตาครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไปถึง 5 นัดด้วยกันครับ5 นัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยในลีกของเอง1นัดครับที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ทางด้านของอัสมานไปครับนะที่1-0ครับและ4 เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมในลีกของเองทั้ง4นัดครับก็มีบุกแพ้ทางด้านของอัลซิติล่าครับนะที่3-1ครับเปิดบ้านแพ้ทางด้านของคอฟักเคนนะครับนะที่2-0ครับบุกไปแพ้ทางด้านของอัลไรครับนะที่5-3ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับนะก็เป็นที่14 เดือน 3 ที่ผ่านมาครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางด้านของอัลวาต้ามาถึง4-0ครับส่วนการทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้ครับเป็นการเสียไปถึง 4 นัดครับก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียง 1 นัดครับเสมอไป 1 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นที่29 เดือน 2 ที่ผ่านมาครับที่เขาบุกไปแพ้ทางด้านของ LI มาครับนะที่5-3ครับส่วนการทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง 1 นัดครับเจ้าไป 1 นัดแล้วก็เสียไป 1 นัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้คำนาของทางฮัตต้าขับนะค่อนข้างย่ำแย่สุดๆนะครับนะฟอร์มออกทะเลมากๆครับส่วนการทุนของพวกเขาในชั่วโมงครับผมก็มองว่าค่อนข้างย่ำแย่มากเลยนะ ส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านครับนะอย่างอัลนาเซอร์ดูไบครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 6 ครับก็แข่งไป 16 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 6 นัดครับเสมอไป 4 นัดแล้วก็แพ้แค่ 6 เกมเท่านั้นครับได้มา 23 ตัวเสียไป 23 ตัวมี 22 คะแนนนะครับส่วนด้านทีมเยือนครับนะอย่างฮัตต้าครับนะพวกเขาอยู่ที่โหล่เลยครับนะอยู่อันดับที่ 14 ครับก็แข่งไปให้หมด 15 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้เพียง 1 นัดครับเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 12 เกมครับได้มาเพียง 12 ประตูเสียไปถึง 37 ประตูมี 5 คะแนนนะครับส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างอัลนาเซอร์ดูไบครับเปิดมาต่อที่ลูกครึ่งครับราคาสูงต่ำในคำนาเปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.34 เท่าครับราคา2ทางด้านของฮัสตาครับคำนาชนะอยู่ที่ 6.30 เท่าครับก็จะบอกว่าคำนาเลคา1คูณ2ที่ออกมาคำนาทางเว็บก็อวยให้ทางเจ้าบ้านจะชนะคำนาสูงถึง 5 เท่าด้วยกันเลยครับ วันนี้ครับนะทางอัลนาเซอร์ดูไบครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับนะส่วนด้านของผลงานโดยรวมทั้ง2ทีมครับนะก็ต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านครับนะค่อนข้างดูดีกว่าเยอะครับ4นัดหลังสุดที่ผ่านมาทุกการครับทางเจ้าบ้านครับนะอย่างอัลนาเซอร์ดูไบครับพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยครับในการเก็บชัยได้ถึง3นัดครับก็เสมอเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับแถมในการลงทุนของเราครับนะใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3นัดครับเจ้าเพียง2นัดเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงาน5นัดหลังสุดที่ผ่านมาในเรื่องของการลงทุนครับทางเจ้าบ้านนะครับนะไม่เคยเสียเงินเลยครับแต่ผลงานเกมในบ้านครับนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งสุดๆครับ5นัดที่ผ่านมาด้วยการพวกเขาก็ไม่แพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง3นัดครับแล้วก็เจ้าไป2นัดเท่านั้นครับหลังจากทีมเยือนครับนะอย่างอัสตาขับครับนะที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับใน5ครั้งหลังสุดที่ผ่านมาครับนะทุกรายการครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้ครับเป็นการแพ้ถึง5นัดติดต่อครับนะแถมในเรื่องของการลงทุนใน5นัดที่ผ่านมาทุกรายการครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้ครับเป็นการเสียไปถึง4นัดครับก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับทำงานเกมเยือนครับนะก็ต้องบอกว่าครับหาชนะไม่เจอเลยครับนะ3นัดหลังสุดแพ้ไปถึง2ครับเสมอไป1นัดด้วยกันนะแถมในเรื่องของ Head to Head ครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนะใน3ครั้งหลังสุดครับทางอัลนาเซอร์ดูไบครับนะพวกเขาเก็บชัยได้ถึง3นัดด้วยกันครับแต่พวกเขาครับนะสามารถทำประตูได้ถึง8ประตูครับนะก็ไม่เคยเสียประตูเลยครับที่เขาเจอหน้าของฮัสตาครับนะดูแล้ววันนี้ครับนะทางอัลนาเซอร์ดูไบครับค่อนข้างได้เปรียบกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานครับนะเรื่องของการลงทุนครับดูแล้ววันนี้ครับเม็ดแรกไม่แน่ครับรอแค่เม็ด2เท่านั้นครับวันนี้ขอตอบทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอัลนาเซอร์ดูไบครับที่ราคาที่ลูกครึ่งครับฟันธง นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่2กันนะครับนะก็มาได้ของบอลรายการอิตาลีซีเรียซีครับนะกรุ๊ป A ครับระหว่างทางเจ้าบ้านอย่างปาโดว่าครับเกมเปิดบ้านพบทางด้านของเปโกเลเตเซ่ครับนะคู่นี้กำการเตะกันช่วงเวลาที่ 2:45 ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางเจ้าบ้านอย่างปาโดว่าครับเอาชนะได้ที่3ครั้งครับเสมอกันมาที่3ครั้งครับส่วนทางทีมเยือนครับนะเอาชนะได้ถึง4ครั้งด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่คู่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่28เดือน11ในปี2023ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของปาโดว่าครับนะสามารถบุกเสมอด้านของโปเตโกเนเซ่มาได้ครับนะที่1-1ครับนะครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนาของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านคำนาอย่างปาโดว่าครับผลงานของเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้2นัดครับแพ้ไป2นัดแล้วก็เสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับ1นัดที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางด้านของอัปปิโนเลเฟ่ครับนะที่0-0ครับส่วน2เกมที่เขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง2นัดครับก็มีบุกแพ้ด้านของเจน่าเออร์มินิโอครับนะที่2-0ครับแล้วก็บุกไปแพ้ด้านของเปอร์เวอร์เซลลี่ครับนะที่2-0ครับส่วน2เกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วย1นัดครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของคาตาเนียไปได้ครับนะที่2-1ครับและ1เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นด้านของรายการกระชับมิตรสโมสรนะที่เขาสามารถไปชนะด้านของอูดิเนเซ่ได้ครับที่3-2ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดท้ายการครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง1ครั้งครับเสียไปถึง3ครั้งแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งกันนะ ส่วนด้านผลงานคำนัดเฉพาะเกมในบ้านครับของทางปาโดว่าคำนั้นใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง 3 นัดครับก็เสมอไป 2 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดในคำนัดที่เขาได้ในเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยในลีกของตัวเองนะคือเขาเปิดบ้านเอาชนะทางคาตาเนียได้ครับที่2-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้เพียง 1 ครั้งก็เสียไป 2 ครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของปาโดว่าคำนาก็ยังดูดุ้มดุนดอนดอนอยู่ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะส่วนการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมก็ยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ มาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานครับหน้าของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างโปเกเตเนเซ่ครับนะผลการพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียง 1 นัดครับเสมอไป 1 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันครับ3เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง 3 นัดครับก็มีเปิดบ้านแพ้ด้านของอเลสซานเดียครับนะที่1-0ครับบุกไปแพ้ด้านของเรนาโกซารุสนะครับนะที่2-1ครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ทางด้านของมานโดวาครับนะที่4-0ครับส่วน1เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกไปชนะด้านของอาตาลันตาอยู่23ได้ครับนะที่2-0ครับส่วน1เกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางด้านของโนวาร่ามาครับนะที่1-1ครับส่วนการทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับเราก็สามารถทำเงินได้เพียง 1 ครั้งเสียไปถึง 3 ครั้งก็เจ้าไปครั้งหนึ่งกันครับส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียง 2 นัดครับแพ้ไป 2 นัดก็เสมอไป 1 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็วันที่ 16 เดือน 3 ที่ผ่านมาครับที่เขาสามารถบุกชนะด้านของอาตาลันตาอยู่23ได้ครับที่2-0นะครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 3 นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ 2 ครั้งก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้คำนาของทางโปเกเลเซ่คำนาก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับส่วนในการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมก็ยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างปาโดว่าครับนะพวกเขาก็เป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไป 33 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 18 นัดครับเสมอไป 12 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 เกมเท่านั้นครับได้มาถึง 46 ประตูเสียเพียง 23 ประตูมี 66 คะแนนนะครับส่วนด้านทีมเยือนครับนะอย่างเปอร์โกเลเตเซ่ครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่ 16 เลยครับก็แข่งไป 33 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้เพียง 11 นัดครับเสมอไป 4 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 18 เกมครับได้มาเพียง 38 ประตูเสียถึง 45 ประตูมี 37 คะแนนนะครับ ส่วนด้านของเลค่าแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านครับในอย่างปาโดว่าครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาสูงต่ำในคำนับเพิ่มที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา 1 ให้เจ้าบ้านชนะครับนะอยู่ที่ 1.35 เท่าครับราคา 2 ให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ 7.20 เท่าเลยครับท่านบอกว่าคำนั้นราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บคำนั้นก็อวยทางเจ้าบ้านอย่างปาโดว่าครับนามีโอกาสที่จะชนะครับสูงเกือบ 6 เท่าด้วยกันเลยนะ ดูจาก rate ค่าแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับนะส่วนตัวผมมองว่าสูงเกินไปหน่อยครับนะเนื่องจากทางเจ้าบ้านอย่างปาโดว่าครับนะชั่วโมงหลังครับนะถึงจะชนะก็จริงครับแต่ต้องบอกว่าครับนะพวกเขาชนะสกอร์ไม่ขาดครับก็เห็นได้ชัดนะครับนะว่า3นัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของเราครับนะก็เป็นการเสมอไป2นัดครับแล้วก็ชนะไปนัดเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าเกมล่าสุดของเราครับนะก็เฉือนเอาชนะทางด้านของคาตาเนียไปได้แค่2-1ครับแถมตอนนี้ครับนะทางทีมเยือนครับนะก็ผลงานดีขึ้นมาครับนะเพราะใน2นัดหลังสุดครับพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับนะเป็นการเก็บชัยได้1นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับและอย่างครับนะที่น่าสนใจครับนะผมมองว่าเป็นเรื่องของ head to head ครับนะถ้าทางเจ้าบ้านอย่างปาโดว่าครับนะพวกเขาเปิดมาต่อที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกว่าพวกเขาครับนะไม่สามารถทำเงินได้เลยครับแต่ทางด้านของทีมเยือนครับนะอย่างโปรเกเลเซ่ครับนะทำเงินได้มากกว่าครับแถมเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับนะก็เสมอกันไปที่1-1ครับก็แบ่งแต้มกันไปครับผมคิดว่าวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านครับนะอาจจะชนะอยู่ครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าขาดครับวันนี้ครับนะขอกัดฟันครับลองไปทางด้านของทีมเยือนอย่างโปรเกเลเซ่ครับนะที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงมาครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่3กันครับนะก็บินมาที่บราซิลครับก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยนะเป็นบอลบราซิลเปาติต้ารอบรองชนะเลิศครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาพามานะครับนะเตรียมเปิดบ้านพบทางด้านของโนเวอร์ซิซอนติโนครับนะคู่นี้ครับนะกำการเตะกันช่วงเวลา 7:35 ของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้ครับนะเคยเจอกันทั้งหมดครับแค่8ครั้งเท่านั้นครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาพามาครับเอาชนะได้ที่6ครั้งครับเสมอกันมาที่2ครั้งนะส่วนทางทีมเยือนครับไม่เคยเอาชนะได้เลยครับเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับนะก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะก็วันที่22เดือน1ในปี2024ที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของลาพามาครับนะบุกไปเสมอด้านของโนเวอริซอนติโนได้ครับที่1-1นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนะของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลาพามาครับผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง4นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็ด้านของรายการนี้ครับแต่ว่าเป็นรอบเก็บคะแนนนะคือเขาบุกเสมอทางด้านของซาวเปโลครับที่1-1ครับส่วน4นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของรายการนี้ทั้ง4นัดครับก็เป็นรอบเก็บคะแนนนะครับนะ2นัดครับ2นัดรอบเก็บคะแนนครับนะก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของมิลานโซคณะที่3-1ครับแล้วก็บุกชนะด้านของโปเตเกซ่าคำนาที่2-0ครับและ2เกมที่ชนะครับนะก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้าย1นัดครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของโปตาโฟโกไว้ครับนะที่1-0ครับและ1เกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นรอบ8ทีมสุดท้ายนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของปอนเตเปตาไปครับที่5-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดนะครับนะพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง3ครั้งจะเอาไป1ครั้งก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง4นัดครับก็เสมอไป1เกมเท่านั้นครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะรอบ8ทีมสุดท้ายครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางด้านของปอนเตเปตาไปครับที่5-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับเขาสามารถทำเงินได้2ครั้งแล้วก็เสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับการจะบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับนาของทางลับพอมาแต่คำนาก็รักษามาตรฐานเองได้ครับฟอร์มค่อนข้างดูดีเลยนะส่วนการลงทุนของเขาในช่วงครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็มาดูหน้าผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับนะอย่างโนโวริซอนติโน่ครับนะผลงานของเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้3นัดครับแล้วก็เสมอไป2เกมด้วยกันครับ 3นัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะทั้ง3นัดเลยครับก็ไปรอบเก็บคะแนนก่อนนะครับนะ2นัดครับก็มีบุกทางด้านของซันโตสครับนะที่2-1ครับแล้วก็เปิดบ้านเอาทางด้านของอากาซันโตสนะครับนะที่1-0ครับและ1เกมที่ชนะครับนะก็ไปรอบ16ทีมสุดท้ายครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของปอร์กิซ่าไปครับนะที่2-0ครับส่วน2เกมที่เสมอครับนะก็มีรอบเก็บคะแนน1นัดครับที่เขาบุกไปเสมอทางด้านของปอนเตไปตามครับที่1-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็ไปรอบ8ทีมสุดท้ายนะพวกเขาก็เสมอในเวลาทางซาเปโลครับที่1-1ครับคู่นี้ครับนะก็ต้องดวลกันถึงจุดโทษนะครับนะก็เป็นด้านของวโนริซอนครับเอาชนะจุดโทษได้ที่5-4นะก็สามารถเข้ารอบมาได้ครับในรอบ4ทีมสุดท้ายครับส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง4ครั้งครับแล้วก็เจ้าไปครั้งเดียวเท่านั้นนะ ส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึง2นัดครับเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของรายการนี้ครับนะรอบ8ทีมสุดท้ายครับที่เขาบุกเสมอทางด้านของซาวเปโลได้ครับนะในเวลาครับที่1-1ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาสามารถทำเงินได้2ครั้งแล้วก็เจ้าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับนาของทางโนโวริซอนติโนครับถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงครับผมก็มองว่าค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาพมาครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.34 เท่าครับราคา2ให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ 6.32 เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าทางเจ้าบ้านอย่างลาพมานะมีโอกาสที่จะชนะสูงถึง5เท่าด้วยกันเลยครับทางวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างลาพมาครับนะพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์จริงครับแต่ผมคิดว่าราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาครับนะค่อนข้างสูงไปหน่อยครับอย่าลืมนะครับนะวันนี้ครับเป็นรอบ4ทีมสุดท้ายครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ทางด้านของผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนครับอย่างโนโวริซอนติโนครับนะก็ต้องบอกว่าครับนะผลงานค่อนข้างดูดีอยู่นะ3นัดหลังสุดที่ผ่านมาเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับต้องบอกว่าเวลาพวกเขาเจอทีมใหญ่ครับนะมักจะทำผลงานได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการชนะด้านของโคลินเทียนนะครับนะที่3-1ครับชนะด้านของซันโตสมาครับนะที่2-1ครับแถมเกมล่าสุดครับนะก็เสมอทางซาวโลครับที่1-1ครับก็ต้องบอกว่าคณะพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับนะเวลาเจอทีมใหญ่ครับทางด้านของการลงทุนครับของโนโวริซอนติโนครับนะก็ต้องบอกว่าครับพวกเขาไม่เคยเสียเงินเลยครับนะใน5ครั้งหลังสุดครับเป็นการทำเงินได้ถึง4นัดครับแล้วก็เจ้าเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับดูแล้ววันนี้ครับนะผมขอกัดฟันครับลองทางด้านทีมเยือนครับอย่างโนโวริซอนติโนครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธง ก็จบไปแล้วครับนะ3คู่ครับที่ทางสแมลครับนะเอามาฝากเพื่อนๆมีคนครับนะสำหรับนักทาง YouTube ครับสำหรับใครครับนะที่อยากได้ตัวเต็ม VP ทางสแมลครับว่าวันนี้ทางสแมลครับนะจะหยิบคู่ไหนจากน้องทาง YouTube ครับเอาไปทำเป็น MVP ครับก็อย่าลืมเข้ามาขอกันที่กลุ่มนะครับนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับก่อนจากไปครับทางสแมลก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางสแมลขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ